ก็จากส่วนหนึ่งนะครับผมที่มีผลกระทบนะฮะจาก ยู เอส Governance นะครับผมก็คือตัว <coughs> กลตนะครับสหรัฐนะที่มีการลงดาบนะครับผม Binance นะ คือ ตอนนี้นะครับผมกลตสหรัฐลงดาบในส่วนของ Binance ยู เอส นะครับเพราะ Binance โลกลงดาบไม่ได้นะครับผมอายัดทรัพย์ทั้งหมดคือ freeze นั่นแหละครับผม freeze เงินทั้งหมดนะครับไว้นะฮะ สิ่งนี้มันทำให้ความน่าเชื่อถือของอ่า Binance เนี่ยมีปัญหานะครับผมถึงแม้จะมีข่าวว่าเออ Binance เนี่ยโอนเงินเอ้ยไม่ใช่โอนเงินดิต้องบอกว่าโอน บี เอ็น บี นะครับให้กลตนะครับบัญชีกลตแล้วนะซึ่งถามว่า เหมือนกับการยื่นหมูยื่นแมวนะครับผมแต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเขาจะทำลายนะครับผมสุดท้ายมันก็จะถูกทำลายนะฮะอันนี้เป็นตัววัดใจอย่างหนึ่งนะครับผมของตัว Binance ยู เอส นะครับผมแล้วก็ตัว Binance หลักด้วยนะครับผมว่าจะแก้ทางยังไงนะจริงๆแล้ว Binance หลักมันก็จะทำชีวิตมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆแหละเพราะว่าในโลกใบนี้เขามีความแข็งแกร่งในด้านอื่นแล้วนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเข้าไปในพื้นที่บางพื้นที่ไม่ได้นะครับผมนั่นเป็นสิ่งที่อันตรายเกิดขึ้นนะครับผมเพราะส่วนนี้แหละมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางฮ่องกงเนี่ยอาจจะ ลังเลนะครับที่จะเอา Binance เข้านะครับ Binance ฮ่องกงอาจจะถูกไม่ได้ไม่ได้ถูกเข้าไปนะครับผม ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นล่ะในอนาคตล่ะถ้ามันถูกกดดันมากๆนะครับผมหลายๆประเทศนะครับผมก็อาจจะคล้อยตาม อเมริกานะครับผมแล้วก็อาจจะพยายามทำลาย Binance นะครับผมในที่สุดนะครับสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ยังน้อยเกินไปนะที่จะพูดได้ว่า Binance จะพังนะครับผมแต่ มันก็เป็นหนทางที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ส่วน จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในอนาคตนะต้องรอดูต่อไปในท่าทีของกลตนะครับผมแล้วก็กินสเตอร์กินอ่า ชายผู้พยายามทำลายทุกอย่างนะครับของ เอ่อของ Cryptocurrency นะครับผมก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งนะครับผมที่ มองมองหน้ามองตาก็รู้ใจนะ ก็แน่นอนนะครับมีข่าวที่แบบฟ้อง Coinbase ด้วยนะครับผมก็ฟ้องทุกคนนะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่เป็นข่าวที่น่าจะต้องจับตาดูนะครับผมแป๊บนึงนะมันอยู่ไหนฟ้า เออช่างมันเถอะหาไม่เจอเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่าสิ่งหนึ่งนะครับผมที่เราต้องรู้นะครับว่าตัว Linea ที่เราทำมันอยู่นะครับผมที่พยายามล่า airdrop กันอยู่นะมันพยายามป้องกันนะครับผมในส่วนของบอทนะครับผมกับไซบีสในอนาคตนะครับผมซึ่งแน่นอนในอนาคตก็จะมีสิ่งที่เราต้องทำนะครับผมในอ่า quest นะครับผมเกิดขึ้นแน่นอนนะครับก็คือแบบพูฟตัวเองว่าเป็น community นะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะก็เหมือนเดิมแหละครับผมก็ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้เอาไว้นะครับผม สุดท้ายแล้ว การที่เรานะครับผมเก็บเงินใน Binance นะครับผมอาจจะไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นแล้วนะครับผมในอนาคตนะครับเพราะว่าถ้าเรามองดูอย่างกลตสหรัฐยังสามารถที่จะ freeze เงินในตัวของ Binance ยู เอส ได้นะครับผมก็ไม่แน่ทุกๆประเทศในโลกใบนี้ก็ถูกอาจจะถูก freeze ได้ในอนาคตนะครับผมก็เนี่ยแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับผมว่าเอ้ยนี่แหละอำนาจภาครัฐมันอยู่เหนือกว่า Centralized Exchange แน่นอนนะครับผม ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นนะว่าเออส่วนของ Decentralized Exchange เนี่ย DEX เนี่ยอาจจะมาแทนที่ Centralized Exchange ในอนาคต เพราะว่ามันไม่ถูกควบคุมโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่เราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเฮ้ยโลกใบนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมในปีต่อปีนะเราต้องมา recheck กันต่อไปนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวมาพูดต่อไปในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ